แน่นอนไม่งั้นจะเรียกเชฟเบิ้มปรีชาได้ไง
อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยซันนะพี่ซันกระดังนี้ซัน
เดี๋ยวไประวัง
หมด
เฮ้ยหมดตี้ว่ะ
เฮ้ย
ไอ้คนนี่
Marked a location.
เชี่ยละพี่แก๊ปมาช่วยหน่อยไม่มียาสู้ใครมียาโยนยาให้หน่อย
พี่เอา M4 ไป
พี่เราอ้อมไปวะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่มีตัว
ผมหยิบเครื่องก็ได้
อุ้ยดูเลือด
พี่มี UMP
ไม่มียาอะไรนั่นเนี่ย
พี่ไม่มียาออกมาแล้วด้วย เอามาทำไมเอา มาทำไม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 ไอ้บ้านนาเรา
มีตัวมานะ ดิ
โอ้ยโอ้โหพี่ว่า
หนังอินเดียแล้วเอาแล้วหนังอินเดียแล้ว
ไอ้ยอย่าไป
เข้ามาดิครับ
สวย เอาอ่ะ กี่ตัวแล้วเนี่ย
6
เลือดกับ เลือดกับหมด การงอกกู
ยาก็ไม่มี
ยาก็ไม่มี ทิวอี้มียาป่ะโยนทิ้งอ่ะ
น็อกสามพี่แป๊บนึงพี่มาเอายาตรงนี้ข้างกำแพงนี้เดินมาเดินมา
นี่พี่เก็บมาแล้วพี่เก็บมาแล้ว
เอานี่ใครอ่ะเอาเพื่อนกันเหรอ
เรียบร้อย
Watch out.
ของพี่เลย
ไป
สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม PUBG จากที่ไหน ผมมีร้านเติม UC เกม PUBG มาแนะนำ ชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ID และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน 5 นาทีก็ได้รับ UC แล้วปลอดภัย 100% เพราะเติมจากเว็บ PUBG โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ @topupgamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer มีคนปะ
ลองดูบนชั้น บนตู้บนชั้น
เออไม่มีคนนะ ตรงนี้มันมีคนมาด้วยเหรอวะสัน
ไม่รู้ว่าแต่ว่าเมืองใหญ่ดี
อ๋อจะฟาร์ม
ใช่
แต่บอกว่าแห้งมาหลายตาแล้ว
เมื่อกี้ไหม
มีของฟูๆเมื่อ
เมืองมันใหญ่เกินเมืองแม่งโคตรใหญ่เมืองเนี้ย
ใช่
วิ่งไม่ถูกเลยแหละ ไอ้บ้านสูงๆนี่ไม่อยากวิ่งเลยเวียนหัว
วิ่งจนแบบ กูเข้าบ้านไหนไปแล้ววะเนี่ย
โชคยิงไม่โดนเลย
มีตรงไหนบ้างเนี่ย
ไม่เห็นนะ เฮ้ยมีคน
ไหน
ทิวรับเร็วมีคนยิงไงบอลไล่มา
ไม่ผมจะไปรับใครพี่300 เมตรนะ
คือไม่ใช่มันหมายถึงว่ารอรับมันเลยเนี่ยมันขับตามไอ้บอลมา
นี่ยิงล้มแล้ว
มาเนี่ยมารับผมไปด้วย
ลากเลยกูอะนี่
มาคนเดียวเหรอบอล
สองคน
ไปรับไอ้ซัน
ทิวอยู่ไหนวะ
ผมเจอรถแล้วพี่ไปรับไอ้ซันเลย
โอเค
นี่ในปั๊มใน
เนี่ยซันอยู่
Marked a
ปั๊มในปั๊ม
ข้างหน้าพี่เนี่ย
location.
ในปั๊มในปั๊มในปั๊ม
เติมน้ำมันอยู่เปล่ามันนะ
ตรงไหน
ซันมาเร็ว
ในปั๊มในปั๊มเออมันเติมน้ำมันกันอยู่เนี่ย
อ่ะซันก็มีรถแล้ว
ไม่มีพี่
อ้าวที่ไม่ทิวนี่ว่า
เอา ผมรับเองผมไปรับเองไปเลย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 
ทิวไปรับซันก็ได้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอ้ ห้าวใช่ไหมฮะทิศ
แต่นี่มีไฟหน้ารถด้วยเหรอ
มันอยู่ข้าง แพงอยู่ข้างแพงอยู่
Watch out!
เฮ้ย
ข้างแพง
เฮ้ยเหินเหิน ไปหนึ่ง หมดอย่าง
เฮ้ยวีน
ไหม
หมดแล้วพี่ แต่ว่ามันน็อกเฉยๆนะ
เฮ้ยแต่ตัวนี้มันน็อกนะเออ
โอชินกิเหรอมีคนไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเรามาไกลมากเลยนะ
เฮ้ย ทำไมแยกกันนะ
เฮ้ยมีรถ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 มี
พี่แก๊ปไปไหน
ซ้ายมีรถ
รถ
ข้างกำแพงเหรอ
ไปเอาจากบ้านนี่ข้างหลังข้างหลัง
Watch out!
ตอนนี้เนาะ
เฮ้ยมันออกไปแล้วมันออกไปแล้วขับตามดิ
ไปยังอ่ะ เหรอ มีใครเห็นไหม
เออนู่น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 ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านู่นเลย
ไหนวะ
Marked a location.
นู่นน่ะนู่น บ้านนู้น บ้านนู้น
Watch out!
จอดเหรอพี่
ไม่เห็นเหมือนกันหลุดขุดหลุดเข่าแล้วเอ้ยจอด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 ขึ้นตึกไปเร็ว
ฮะ
โอ้ยในตะปูเต็มเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ๋อตึกเหรอ
จอดขึ้นตึกเออ ขึ้นตึกนี้มาขึ้นตึกนี้มา
Watch out!
บนตึกดาดฟ้ามีตัวนะ เอาหัวไปนัดหนึ่ง ชั้นสามก็มี
แป๊บนึงครับพี่แก๊ป เลือดผม ลดหวบเลยเฮ้ยในสกูเต็มเลย
ห้องซ้ายพี่
ดาดฟ้าน็อกดาดฟ้าน็อก
ห้องซ้ายพี่แบบ แป๊บนึงแป๊บนึงผมเจ็บ
หมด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 
กำลังเข้าไป
โอเค
เฮ้ย
โอเคโอเค
ในสกูเต็ม เลย
Watch out!
ในสกูอะ
อ๋อมีคนอีก
มีรถมา
เฮ้ยมีคนมีรถมา
อ่ะ กำ
เฮ้ย
อ่ะเข้าไปข้างในเข้ามาข้างในแล้ว
ไอ้บ้านน็อก
เอ้ยมันออกมา แล้ว
Watch out!
ไปอยู่หน้าประตู ยิงน้องไปตัวหนึ่งตรงพุ่มไม้ตรงพุ่ม ไม้ตรงในรถอะ
Watch out!
ยิงน้องไปตัวหนึ่ง ตรงหน้าต่างตรง หน้าต่าง
พี่จะไปช่วย
Watch out!
บอล
หมด
สวย
สวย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 
เยี่ยม
โอเค
ช่วยบอลมาช่วยบอล
ก็ทำไมมันชุบกันเร็วเทวะ ที่ยิงน็อกไปตัว
คุณตี้ คุณตี้เราไอ้นี่มันขับรถมาใหีม่อะ
ไม่ใช่ต นี้
Marked a location.
ตีนี้แหละพี่เมื่อกี้ผมยิงน็อกไปมันขับรถมาเออ
เหรอ
มันชุบกันเร็วมากในตะคูเต็มไปหมดเลยนะ
ทิมสคูลแล้วนะ
ใจเย็นวัยรุ่นกูยังไม่ไปเลย
เรื่องมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้อง
เดี๋ยวพี่วัน
ไปไปตันเร็ว
อุ้ยเย็ดแม่ ยังไม่ทันออกตัวเลย
อ่ะแก้ว
รถเหลือครึ่งหลอด
อ่ะแก้ว เนี่ยเลือดมันร้อน
หาทางเข้าก่อนพี่ ตรงไหนกำแพงเหรอ
ไม่
เนี่ยตะ คูเต็มไปหมดเลย
Watch out!
ในตึกเนี่ย
จอดแล้วพี่
แตกวงแตกไอ้สัตว์
ผมเข้านี่
ตึกพี่อะมี
ตรงนี้ไหน ซ้ายขวาพี่ โดดลงไปโดดลงไป ตาย คนเดียวปะ
เฮ้ยยังมีอีก
คนเดียว
หลายที่เหรอ
มีคนขับรถหนีออกไปเลยนะ
หน้าพี่แบบ
น็อก
ทางนี้ทางนี้ สระน้ำสระน้ำ หมดหมดหมด
ตรงนี้มีคนตรงนี้มี
โอ้ย
คนตรงนี้มีคน
Watch out!
ที่ยิงน็อกไปตัวหนึ่ง มีน่าจะมีสองตัวนะชาร์จได้นะน็อกไปหนึ่ง โมขึ้นอ่ะ
ไหนอะมันอยู่ตรงไหนอะ
เนี่ยอยู่ในสโมก เลย
Watch out!
พี่ยิงน็อกไปหนึ่งพี่ยิงรถมันทิ้งไปแล้ว มีสองตัว
ขับรถหนี
พี่แก๊ปแล้ว
เฮ้ย
แล้ว
โอ้โหมันหนีไปแล้ว
ขึ้นไปเลยพี่ขึ้นไปเลยข้างบนบ้านนี้
เอาแล้วพวกกูไปไงกันนะ
นี่ไปไหนวะ อ่ะ
กลับมารับหน่อย
เฮ้ย
ไปพี่ เอา
อ่ะ ไปเลยนะครับ
<laughs> แล้วพวกกูไปยังไงกันนะ
ไอ้บอลมันลงไปเลยไปเลย
กูนึกว่ามีรถกันมาแล้ว
มีแต่บันไกล รถจอดอยู่ข้างหลังนู่น
เขาจอดนี่หรือเปล่า
ไม่น่าจอดพี่ว่าน่าจะขับเลย
ยิ่งโดนไปืนิดนึงมั้งนัดสองนัด
หร อไม่ก็หมู่บ้านข้างหน้า
นี่มันนอกวงแล้วนะ
ในวง
ไปเอารถประกบไปเอารถไปประกบอีกคันหนึ่งมา
Watch out!
บอลเราไปกันสองคน อ่ะ
ไป
เอาไปแล้วบอลไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ลุย
รถ
รถมัน
ไปก่อน
มันมีคนยิงยาง
<laughs> ไม่มี รถไม่มีล้อมัน
ไปเลยพี่ไปเลย
เฮ้ยนั่นไงข้างหลัง
เฮ้ย
เฮ้ย
บอล
ได้ไง
โพชิงกิโพชิงกิข้างหลัง
หลัง รถไม่มีล้อ
นี่เป็นไงแล้วดิฟไอ้สัตว์
รถบ่มีล้อ
ชนแม่ง ตึกนี้อะดิ แม่งเลย
นี่ไงขาทีมนี่ไงข้างบนมีชั้นสอง ชั้นสองนะฮะ
ดาดฟ้าก็มีนะดาดฟ้าตัวหนึ่ง
เฮ้ยกอซ่าเหรอ
บวกเลยสั้นบวกเลย
ผมมีระเบิดผมมีระเบิดเอาระเบิดไหม
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ระเบิดที่ระเบิด
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งแล้วน็อกหนึ่งแล้วระเบิดพี่น็อกหนึ่งไอ้บอลระเบิด
น็อกหนึ่งนะครับ
น็อกสองน็อกสอง
กดด้านฟ้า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 
หมดตี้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 
ริวสวย
โอเคพี่เข้ามาข้างใน
ใครบ้างวะเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวคิวใครเนี่ยอ๋อกูชุบหัวใจอยู่ ใช่พวกนี้วะที่มันหนีเราไปอะ
เฮ้ยแต่ว่า
ไม่น่าใช่หรอกมั้ง
ตัวนี้พวกนี้แล้วพวกนี้แหละ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไอ้นั้นมันมีสองตัว
เฮ้ยมีกอซ่าบอลมาเล่นกอซ่าเปล่า
เอาเหรอ เอามา
เนี่ยนะศพเนี่ย เดี๋ยวบางในหัวใจ
ไหนซบไหน
จะออกไป
<laughs>
มีเกราะดีๆบ้างปะ
ไปพี่แก๊ป ตะเล้ง หัวชนหมดเลยโอ้หัวใจเฮ้ยยางแตกพี่แก๊ป
ชิบหายแล้ว
อุ้ย
อ้าวเฮ้ย
เอ้า
เอา อะไรครับเฮ้ยเอาคน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไป
ไอ้บ้านมีคน อื ม
Watch out!
พี่เดี๋ยวผมอยู่ข้างหลังชุบ
เจ็ดเคมันยะ
เฮ้ยระเบิดระเบิด
มันปล่อย มันปล่อยยางรถเรา
แป๊บนึงฮะ
น็อกหนึ่ง
สวยสวย
เอื้อ
ไอ้เข้าทีพี่เท่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ตายหมด
อ่ะตายหมดเลยเหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยวนะ มันเอารถเราซะยางแตกเลยพี่แก๊ป
เฮ้ยเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
เออมันเอารถที่เรายางแตกอะมันปูไปทางเลยนะเรา
หมดตี้หมดตี้
หมด <laughs> ตกรถตรงที่มีคน
<laughs> ตกรถตรงที่
ที่ขับผ่านแต่ไม่โผล่หัวมาเลยนะ
มันคนมันยิงมาพอดีเลยเมื่อกี้เนี่ย
ตกรถตรงที่มีคนสวยจัด
ว่าจะโดดไปลงไปเอารถคันใหม่เว้ยแม่
เนี่ยมันวางกับดักไว้ตรงนี้เว้ยไปไหนหรอวะ
อะไรอะโดนวางกับดักเหรอ
มันเหยียบแล้วมันหายเลยเปล่า เออ
เออ
รถยางแตก
รถยางแตกเลยเมื่อกี้เนี่ย
โดน200 IQ
บอกเฮ้ยพี่แก๊ปยางแตกปุ๊บมันร่วงเลยกู
โกดังหน้าคิดว่า กิ่งใครเลยแมนนี้
ไปแบบนี้พี่โชว์เอง
เหลือตรงไหน
ไม่รู้อ่ะ
แอบเนียนเปล่าบ้านนี้
เฮ้ยเดี๋ยวซันไกลๆไม่รู้ใช่เปล่าอ่ะ
เฮ้ยมันมีรถ
ต้อง ฮะ
สุดขอบแมปนะ
ไอ้บ้านพี่บ้านนี้บ้านนี้
ไหน
นี่ขอบแมปตรงนี้ใช่ เฮ้ยมือลั่น
บ้านนี้มีรถจอด ใช่ไหม
มีบ้านนี้
Watch out!
โคตรเจ็บ
ระเบิดชั้นล่างด้วยระวัง
เฮ้ยระเบิด
ระเบิดตัวเอง
ไอ้ซัน ฆ่ากูไอ้ซันเป็นฆาตกร
ผมบอกว่าระเบิดชั้นล่าง
มึงบอกปุ๊บระเบิดตู้มเลยน้อง
อะไร
โอ้ดูดิอยากยิงก็บอกพี่ดีๆก็ได้พี่ให้ยิง
ยังน็อกอยู่ยังน็อกอยู่
กูขับรถ
โอ้โหไอ้ทันเป็น impostor ทุกคน
ยังไม่หมดนะ
อยากยิงก็บอกพี่ดีๆก็ได้ไม่ต้องทำกันขนาดนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ระเบิดใครอะ
ไหนอยู่ไหนทิศ
ต้นไม้นู่นนะพี่
Watch out!
เฮ้ยตึกนี้ชั้น สอง
Watch out!
ไหน
ทำไมเขาอยู่กันเนียนจังอะ วันนี้ชั้นสองอยู่ชั้นสองนี้เลย
Watch out!
น็อก
สวย
ชุดใหม่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่งั้นอีกคนต้องอยู่ตรงนี้แหละผมว่า
แถวนี้ปะวะ
แถวนี้ นอนอยู่แถวเนี้ยบ้านสักหลังอะต้องเช็คนะคือไม่ขยับกันเลย
เขาไม่ออกมาเลย เหลือบ้านฟ้าแล้วปะ
ไอ้บ้านหลังสีฟ้า ยังไม่เช็คใช่ไหม
ใส่คนสุดท้ายไม่อยากดูกระทะเราอะ ไม่มีนะ โล่งเคลียร์
บนเขาบ้านฟ้า
เฮ้ยเอ้ยรถมันเข้าไปในบ้านได้ไงวะ
เฮ้ยสันพี่เจอแล้ว
ไหน
<laughs> อยู่ในนี้ เดี๋ยวคุยกับมันก่อนคุยกับมันก่อน ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ไทยไฟเปล่าครับไทยไฟเปล่า1-1เลยไทยไฟเปล่า ไทยไฟเปล่า ไทยไฟเปล่าเนี่ยต่อยกับน้องผมก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไทยไฟเปล่าไทยไฟ
เออเออไทยไฟ
ไทยไฟเปล่า
โลโลโลได้ยินบอกว่า
ไทยไฟไทยไฟมา1-1กับน้องต่อย
เออเออมา
เอ้ยต่อยกับน้องผมก่อนเลยต่อยกับน้องผมก่อนเลยนี่ข้างหลังครับนี่คนนี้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 
ไม่เอาเลยเอาเลย แต่ต่อยเอาเลย
เฮ้ยอย่า ไทยไฟเปล่า
อย่าอย่าอย่าเอาดิเอาดิเอาดิ
ทำอะไรอะ ไทยไฟเปล่า
ไอ้ปลดอาวุธเปล่าปลดอาวุธ
ไทยไฟเปล่าฮัลโหล hello hello man Thailand boxing Thailand boxing
โอ๊ย ระเบิด
boxing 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 ไหม boxing boxing 1 v 1 on with 1 vs 1 มวยไทยอีแอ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 
บันไบวะ บันไบวันเลย
one by one you fight with my brother นี่นี่นี่คนแก้ผ้า นี่เลย one by ไอ้บอลไปต่อยเขาไอ้บอลให้เจอไอ้ซันนี่ one
เขาไม่เล่นด้วยวะ
มันไม่เล่นด้วยเลย
กูหาเจอแล้ว <laughs> อยู่ในห้องน้ำ
ตีไม่เอาอะไรเลย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายจุกรูจุกรู